ช่วงร้อยเรื่องเมืองไทยนะคะจะพาไปดูสองตายายคู่หนึ่งที่จังหวัดราชบุรีนะคะน่ารักมากเลยนะคะเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเขาจะช่วยกันออกเก็บขวดขายแล้วก็หาเงินประทังชีพนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคุณตาเขาขาไม่แข็งแรงคุณยายก็ต้องเป็นคนเข็นรถเข็นนะคะไปดูเรื่องราวนี้กันนะคะจากศูนย์ข่าวภาคกลางตะวันออกนะคะ
ครับ ครับ
ที่จังหวัดราชบุรีค่ะจะมีสองตายายสองคนนี้นะคะ จะนั่งรถเข็นค่ะ แล้วก็เดินริมถนนเพื่อที่จะหาขวดไว้ขายค่ะ
คุณยายคำจะเข็นคุณตาเป๊เดินริมถนนเก็บขวดขายทุกวัน บนถนนเส้นทางปากท่อสวนผึ้ง เก็บขวดได้มากน้อยไม่เท่ากัน เพื่อที่จะนำมาขายสร้างรายได้ประมาณ 400-500 บาทต่อเดือน ใช้ควบคู่กับเงินผู้สูงอายุและเงินผู้พิการ
เป็น10 ปีแล้วนะเขาเข็นอยู่เนี่ย
10 กว่าเหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเขาเหนื่อยมากเขาประมาณก็เหนื่อย
แล้วเวลาเดินไปอะไรเงี้ยมีคนให้ของไหม
ก็ให้นะเขาบางวันเขาให้มานะเขาก็ได้มาพวกเป็นนมพวกอะไรนี่แหละทุกอย่างบางทีเขาให้กับข้าว เป็นพวกไวๆมาม่าพวกเนี้ยเขาให้มา ก็แบบว่าเขาทำเป็นประจำอาชีพของเขาไปอย่างนี้ทุกวันแหละ ก็
ลองถามเขาหน่อย
แต่ว่าไปไกลบางทีกลางวันก็ไปไกลอย่างเงี้ย
กี่โล
ก็อย่างเราไปนี่ใช่ไหมวันนี้ผมไปทางนี้ ไปนี่ไปหมู่บ้านต้องออกมาทางนู้นก็วนกลับเข้ามาอย่างซอยเมื่อกี้เนี่ย
ไปเช้ากลับเย็น
ครับกลับเย็น
ชอบไหมกะงานเดินอย่างนี้หรือว่า
เขาไม่ชอบเขาก็ทำเขาอยู่อย่างนี้แหละเพราะเขาไม่รู้ไปทำอะไรอะ
หลายคนคุ้นชินกับการที่เห็นคุณตาคุณยายเดินบนถนนเส้นนี้แทบทุกวัน บางครั้งจะมีรถยนต์จอดเพื่อมอบน้ำ ขนม นม ข้าวให้กับทั้งสองคน บางคนให้ขวดน้ำเพื่อนำไปขาย
เขาก็เข็นไปเข็นมาเนี่ย10 กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็แกก็ผัดกันเข็นตอนหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าคุณตาไม่ค่อยไหวก็คุณยายเป็นคนเข็นตลอด แล้วเขาก็เก็บของเก่าเนี่ยสองฝั่งทางเขาเข็นไปแล้วก็เข็นกลับนะครับวันวันหนึ่งก็มี พวกที่เขาไปเที่ยวสวนผึ้ง เขาผ่านมาเขาก็แวะให้ตังค์มั่งให้เงินมั่งให้ ของกินบ้าง
เคยเห็นคุณตาคุณยายที่เข็นรถไปเก็บของ
เคยค่ะ
อ๋อเห็นบ่อยไหม
ก็บ่อยนะคะ ช่วงแถว ลงโม่ค่ะ ทางหนองนกกระเรียนค่ะ
การเดินทางของทั้งสองคนไม่ได้ราบรื่นตลอดไปนัก อย่างเช่นครั้งนี้รถเข็นของคุณตาคุณยายอย่างล้อรั่วซึม เมื่อถามคุณยายบอกว่าคุณตาจะเป็นผู้ถอดล้อเพื่อนำไปอุดรอยรั่วของล้อในวันรุ่งขึ้น และต้องหยุดการหาขวดขายไปจนกว่ายางรถจะซ่อมเสร็จ แต่อุปสรรคครั้งนี้ก็ไม่ได้ทำให้คุณตาคุณยายท้อและยังยิ้มได้ อัญชุลีศิลปะนวกุลสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
ก็ชื่นชมคุณตาคุณยายคู่นี้นะคะก็อดทนสู้ด้วยกันมานานนะใคร
ครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมดูไปก็คงยิ้มไปด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ใครที่ผ่านไปที่ราชบุรีแล้วก็เห็นคุณตาคุณยายคู่นี้ก็ไปให้กำลังใจกันได้
ครับ ครับและช่วง